โอ้อย่างเมื่อครับทักทายสบายดีครับ SanMinifarm สวัสดีครับมา มามา เฮ้อ เอาเด้อ อันตะแม่ เออ พันหูครับหัวจะเปิดหัวแล้วนะพี่ ซาซาใหญ่ยัง เออ นี่ครับ เอาแม่เด้งเออ เออ เออเออ เอาแม่ เอาแม่ ถ้าได้เห็นหมูครับนะพอฝันเห็นแล้วไปไปมาต้องมาหรอกไปให้เขากินดิมก่อน หมูเขาลุยแล้วพุ่น วันนี้ไปตัดหญ้าครับเนาะ แต่ว่าเครื่องเสียครับเลยว่าได้มาง่าย พุ่น กินเสืออยู่เอิ้นบ่อยากมา กินข้าวโอ้ยแทนที่สิได้กินหัวน้ำ อ่ะ สะดือบวมครับนะเบิ่งดีล่ะ เออ สิเลี้ยวเลยเหรอครับนะ ผนังหน้าท้องเพิ่น มันบ่หุ่มนะครับตอนน้อยๆเพิ่นละแต่ว่าคิดว่าเพิ่นสิบ่เป็นหยัง ด้านนอกก็ปิดแล้วสุดท้ายก็เป็นคือเก่าครับเนาะ อาจจะสืบเนื่องมาจากอึ่งเผามัน มีอายุแล้วนะครับเนาะแล้วก็ อ่ามันอาจจะบ่สมบูรณ์เต็มที่นะครับสำหรับ อ่างัวน้อยนำเนาะสำหรับขุนทองแล้วก็ เป็นตาน้อยๆรอบนึงครับเป็นสะดือโป่งตาน้อยๆแต่ว่า ก็นึกว่าเพิ่นหายไปแล้วครับนะพอดี เพิ่นมา หลุดดีคือเก่าผนังมันบางมั้งครับนะผนังหน้าท้องบางตรงสะดือหลุดดีครับหญ้าก็ซ้ำนี่แหละครับนะ ว่าจะมาตัดก็ไปตัดอยู่ไกลครับนะ เฮ้ยปล่อยแปลงมาแล้วรอบนึงครับนี่เป็นเป็น หญ้าที่ปล่อยแปลงแล้วมันงอกขึ้นมาอีกครับนะ ก็ เขาทางนี้นอนแล้วบ่ต้องห่วงเรื่องเดไปกินข้าวครับนะ เอาแม่พันธุ์ ลงหมูเรียบร้อยฮะทางนี้ก็ ผ่านไป นี่ครับ อ่ะวันนี้เค้กเอ็กซ์คลูซีฟพูดมาหอดครับนี่ใบ สองใบสามแล้วนะครับน่าจะใบสามนะครับนะเวลา นี่น่าจะบ่ายสามแล้วครับเพิ่งจะมานี่ละบ่ายสามก็ได้ ตัดหญ้ามาถึงมากินข้าวกินหน้าเขานะตัดหญ้าได้น้อยๆเนี่ยหอบสองหอบเลยครับนะ เบิ่ง หญ้าขนเราครับ หญ้าขนเราครับนะ ขึ้นแต่บ่ได้เป็นกอครับเป็นกอมันจะบ่ตายนะครับนะเป็นกอแต่ว่าเสือเอามาเสียบก็บ่รอดครับ ถ้าเสียบก็ ไปคือเก่าครับนี่ พอดีครับนะจะจะได้เอาปุ๋ยมาใส่ที่หลังนะมันกัดมื้อนี้ละอาจจะฮอดมื้อนี้อาจจะค่ำเนี่ยครับนะจักหาโมงแลงค่อยกลับนะสวนปุ่นก็ ยังเดี๋ยวปล่อยอยู่เทื่อรอบนึงครับนะนี่ โดนแล้วเป็นอาทิตย์กว่าแล้วเพิ่งจะได้มาครับนะ มื้อนี้บ่ได้ตัดก็บ่กินแปลงนี่ครับนะ ไปตัดแล้วมันตัดบ่ได้ใช่ไหม เครื่องตัดตายเครื่องตัดเสีย เนาะเอา เออเอาเอาเอา พอเด็กเลี้ยวอยู่ตีมือนึงเนาะ ความยากกับบ่ปานใดครับเนี่ย นี่ครับ แบบนี้ครับ ไม่เท่าไรไม่เท่าไรนะครับเนาะ วันนี้ก็ตายไปหลายครับนะ ทุนมาห้อยครับพอดีฝนครับนี่ ตอนเช้าว่าสิมาเลี้ยงครับนะเบิ่งบรรยากาศแล้วน่าจะ ฝน นี่มาเสียไว้บ่อยู่ครับเนี่ย มันถอนออกคือเก่า เสียลงงัวมาถอนถิ่มนะครับนะ ต้องเป็นเป็นเอ่อเป็นหากเป็นหยังอ่ะเกิดดีครับนะขุดเป็นหลุมเลยครับปลูกหญ้าขนนะครับนะ ก็ทนแรงนะแต่ว่าอันนี้จังซี่ได้ครับเป็นกอเป็นกอได้อยู่แต่ว่าถ้า ถ้าเอามาเสียบนี่ต้องบ่ให้งัวลงมายำนะครับนะให้มันติดหากติดหยังเรียบร้อยจังเอามาเสียบ ได้อยู่เอาว่าถ้าจังซี่บ่ได้ครับเนาะ รอปีหน้าฟ้าใหม่ครับเนาะหญ้าขนเนี่ยมาลงใหม่ มาลงทุกปีก็หลายอยู่ครับแต่ปีนี้นี่เหลือแต่กอครับนะ เดี๋ยวเพิ่นอยู่สิไป ตอนแรกว่าจะสูบน้ำใส่นะพอดีฝนมาครับนะฝนนี่แหละ ฝนมาเมื่อวานนี่มื้อนี้ก็มาอีกน้อยๆอยู่ ฝนมาเมื่อวาน เนาะ อุ้ยขาจะเหวาเลยดึกกันครับ บนโฮมครับบีบไป น้ำตาลกับบนโฮมลุยกันว่าหัน ไปไปกินไปหิวครับ นะ หิว เพิ่นอ่า บ่ได้กินหยังเลยครับจนบ่ายสองกว่านะครับ SanMinifarm ไปตัดหญ้ากันได้น้อยๆครับนะเครื่องเสียก็จะได้มานะอยู่ พ้นทรายนะครับนะอยู่ ทางบ้านน้องสาวพุ่นละครับเนาะ มันสำขาพุ่นละ บ่ได้มาง่ายก็เลย มาฮอดก็บ่ายโมงครับนะ กินข้าวกินน้ำครับคนนะบ่ได้กินข้าวแต่เช้าไปตัดหญ้าว่าสิมาแล้ว มาปล่อยแปลงแล้วก็กินข้าวนะครับ บ่ได้ปล่อยซะแล้วมากะ กินข้าวมาซ่อมเครื่องอีกโดนเติบนะครับนะ อ่ะพอได้แล้วอยู่รอบมื้อนี้เอาไปกินไป <sighs> เมื่อย คนก็บ่ทันได้เซาเมื่อย งัวพาแล่นลุยน้ำ เออ นี่เนาะฝนตกเป็นน้ำว่าสิบ่มามื้อนี้ครับนะ ว่าพอพรุ่งนี้ฝนบ่ตกอาจจะมาครับแต่ว่า บ่ได้เลยครับนะ บ่ได้บ่ได้มีหญ้าแต่ได้ก็สิได้มามื้อนี้ นี่ครับรื้อออกฟ้าวๆครับนะ รื้อคอกฟ้าวๆแปลงตรงข้ามครับแปลงที่ปล่อย ปกตินะครับ เออ นี่ก็พอแล้วนี่เนี่ยอ่ะ เออ ส่งมือจังหน่อยกันเอา ยุงกระหลาย มีฝนไม่ยุงเออนั่งก่อน ใกล้แล้วครับนะอีกหนึ่งอาทิตย์ครับนะอีกหนึ่งอาทิตย์จะได้เกี่ยวข้าวหลังบ้านนะครับนะ ไปไปไปมากับพ่อมานี่นี่นี่ เออ เอ้ย หลังงานครับเมื่อไปเมื่อแล้วมั้งครับนะ เกี่ยวข้าวหลังบ้านก็สิ บ่เลี้ยงก็บ่มีแล้วครับน้ำท่วมนะครับน้ำเพิ่งจะลดนะครับนะน้ำเพิ่งจะลดแต่ว่า เออบ่เลี้ยงก็บ่มีเอ่อแต่มีแต่ไปตัดหญ้าครับนะตัด ทนอีกสองอาทิตย์นะครับได้ปล่อยแท้ครับสองอาทิตย์นะ ว่าเดี๋ยวปล่อยก็ได้ไปเลี้ยงก่อนละนะ ประมาณ กลางเดือนนี่แหละครับนะนี่ก็เริ่มต้นพฤศจิกาแล้วเนาะ กลางเดือนนี่แหละจะได้ปล่อยแท้ นะ ปล่อยจริงๆเนี่ยอาจจะ อาทิตย์หน้าอาจจะได้ไปเลี้ยงอยู่ครับนะอาทิตย์หน้าเบิ่งก่อนก็จะเป็นกลางเดือนพุ่นละเนาะ อาจจะได้ไปเลี้ยงอยู่ เวลาเกี่ยวเกี่ยวแป๊บเดียวนะครับนะ เพราะเขา SanMinifarm ของเกี่ยวอาทิตย์หน้าคือว่าก็ปีนี้ฝนมาช้านะครับนะอาจจะเลทไปอีกอยู่ครับนะ เกี่ยวบ่ทั่วถึงนะครับแต่ว่าถ้าเกี่ยวโซนหัวดงนะทางออกไปนะครับ ทางออกไป ตีนบ้านท้ายบ้านอาจจะหันขึ้นเกี่ยวออกมันก็จะมีทางไหลงัวไปนะครับนะ ไปในทางใดนะครับเนาะ อาจจะได้ไปเลี้ยงเร็วขึ้นนะครับเนาะ ประมาณกลางเดือนนี้แหละครับนะ บ่ได้ปล่อยก็ได้เลี้ยงก่อนละ เอา หิวแห้งเนาะ ต้นสาดเนาะ เมื่อวานตัดหญ้าในมาให้ครับนะ ก็บ่ค่อยกินปานใดครับหญ้าในเปียกน้ำนะฝนตกนะครับตัดมาแล้วตากฝนมานำ ยัดใส่ห้างเลยว่านี่บ่ได้ปล่อยนะครับใส่คอกไว้เลยยัดใส่คอกไว้เลยฟางน้อยๆอ่ะมื้อนี้ก็เลย ว่าสิไปตัดหญ้าไว้กินจัก หน่อยนะครับจักรถแล้วก็ปล่อยไปด้านนอกปล่อยแปลงนะครับเนาะ ไปบ่ได้หญ้าติล่ะ <laughs> มาสายก็เลยนี่แหละครับ มาสวนแปลงหญ้านี่แปลงที่เหลือนี่แหละครับแปลงนี้แหละครับเนาะ มาแปลงนี้ สักก่อนครับนะ พอได้ แล้วไปมือนี่แหละครับนะมาบ่ายสามแล้วนะครับ ออกมาบ่ายสามแล้วนะกินไป การให้จำเด้อเนี่ยบ่ได้กินง่ายเด้ มันน่ะ ดึกกันครับน้ำตาลครับ รอบนี้เอ่อบุญโฮมชนะนะครับ น้ำตาล บอสูครับนะพาทานะครับ บุญโฮมชนะไป คนกับถึงหมานะครับมีหมานะครับ <laughs> หลังอ่านไล่นี่ เป๋กับอ่า นาแหลมครับไล่ซอยกันก็เลยกลายเป็น เพิ่นมี เพิ่นบ่ได้สู้กันโดยพุ่นนะเกือกตมอยู่ไกลๆครับ โดยธรรมชาติแต่ว่า ถ้าพูดถึงใจนี่ ถ้าบ่มีตัวลุ่มนี่บุญโฮมมันสูสีครับนะอาจจะวัดได้หลายโตอยู่แต่ส่วนมากถ้าเกิดกับ ถ้าสู้กับเอ่อ ทวีทรัพย์นี่ คำแพงจะมาซอยนะครับนะ อันดับยังบ่ทันอันดับคือเก่าจังสิไล่ฟังครับนะอันดับก็อยู่ไกลกัน กัดข้าวเดียวแปลไปเบิ่งกิน ตระกูลแม่นวลครับนะกินหญ้าดีครับนะ นี่ก็ ร้านแม่นวลครับเป็นลูกของบุญโฮมครับมันกัดหญ้า นี่ครับ โอ้ หมดโอ้แสบ ไป นี่ลูกบุญโฮมลูกแม่นวลครับกินหญ้าดีปากใหญ่ๆ เดี๋ยวออกมาหยังครับท่านโอ้ยพุ่น อืม เอ้ย เบิ่งเห็บไปเบิ่งให้เบิ่งเบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่ง เห็บเห็บ โอ้แสบ นี่ครับโอ้เรียนถึงน้ำครับนะ ทายเบิ่งเสย เรียนบูน้ำเรียบแมวครับมันไปลัดงูออกมาจากสวนมันเป็นแรงกับสวน ไปเคยเข่าครับนะ อ่ะ เป็นสีบางๆเนี่ยล่ะกัดฟ้าๆครับนะกินลงไปมื้อนี้มัน ฟุกลงหุกอ่าออกไปยัง อืม ย่านแล้วก็สิเลียนออก มันมีบอลให้กินเลยเด้ มีซ้ำนี่เด้ออกบ่ดิ่งเด้ ออกไรเมื่อเลยเด้ อ่าเอาอีกแล้วนี่ใช้เดิม รุดกินอีกแล้ว อืม เว้ย สู้กันไปครับนะทีมงานงัวเด็กยินข่าวว่าราคาขยับครับเนาะ ก็สิบ่หลายปานใดดอกแต่ว่าก็สิ เป็นสัญญาณที่ดีครับเนาะมีว่าได้ยินข่าวว่าจีนก็เข้ามา ซื้อขายแล้วเวียดนามจีนมาแล้วก็ มันก็ ให้กำลังใจกันไปนะครับสู้กันไปเพราะว่า จัง SanMinifarm นี่ก็หลายแล้วนะต้องระบายต้องปล่อยแต่ว่า มันราคาบ่ เป็นที่น่าพอใจก็เลยเก็บไว้จังซี่ ใกล้สิสำบายแล้วครับนะใกล้สิฮอดหน้าไร่ทุ่งแล้วก็ อดอีกจักวางสองอาทิตย์นี่ก็สิสู้ไหวอยู่ครับนะ เอาฟางกับมีให้แล้วนะฟางเขาก็ขอมีแล้วนะ เหลือแต่ฟางอ่าฟางทั่วไป มีฟางอ่ะบัดยามบ่มีเราก็ไปหาขนในไร่ในนา ไปซื้อเพิ่นได้หามาได้นะครับก็บ่ได้หายากคือตอน ก่อนหน้านี้คิดว่าฟางฟางก้อนก็ยังเหลืออยู่ครับเหลือประมาณ เอ่อสี่สิบก้อนอยู่มั้งครับนะสามสิบสี่สิบอยู่ ยังบ่ได้ก็สิสามสิบสี่สิบนี่แหละนะก็สิพอได้รุ่นอยู่ครับมื้อละสองก้อนนะครับนะ งัวสิบเจ็ดตัวสองก้อน กินหญ้าแหน่กินฟางแหน่ครับแล้วก็ วอง นั่นไปขนเขาก็ขอมาสองรถก็ใส่ได้หลายมื้ออยู่ครับเนาะเพิ่นเบื่อฟางมันพุ่นละ บัดนี้หญ้าก็บ่ค่อยมีครับนะมันหญ้าแก่หมดแล้วนะ หญ้าในเพิ่นก็บ่ค่อยกินกินหลายเพิ่นก็เบื่อนะครับนะนี่แหละใส่ห้างเมื่อวานเนี่ยเพิ่นก็บ่ค่อยกินนะนี่ก็แพงโกลาเปลี่ยนบรรยากาศ ว่าสิมาปล่อยแปลงอยู่แต่ว่า ติดจังมื้อนี้ฝนตกครับตอนเช้าเมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนเออเมื่อคืนฝนตกแห้งก็ตกมาช่วงบ่ายๆน้อยๆครับเนาะ ก็เลยบ่อยากปล่อยมาย่านเพิ่นย่ำใส่ดินนะครับนะ บาดนี้สุดท้ายก็ได้มาคือเก่าครับเนาะไปตัดหญ้าเครื่องเสีย สุดท้ายก็เลยต้องปล่อยมาให้เก่าแล้วเป็นเวลาบ่ายสามละค่ำแล้ว คลิปนี้ก็พอๆกับซ้ำนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมขอบคุณครับผมสวัสดีครับ